เดี๋ยววันนี้มาสอนวิธีการทาน ขนมจีน ยังไงให้แซ่บ โอ้ ลืม เรามีอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไร ป้า
เป็นยังไงบ้าง
มันเยอะขนาดนี้
ได้นะคะเนี่ยต้นฟันสิงโตเนี่ยเก็บไปทำชาได้เนี่ยเนาะ
สวย ผัวไม่รู้เรื่องเลย
อ้าวตายแล้วผัวกลับมาจากที่ทำงานเมียเมียนอนตายเลย ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ เจอกันกับแหม่มอีกแล้วนะคะ วันนี้แหม่มจะพาเพื่อนๆพี่ๆเข้าป่าค่ะทุกคน น้องมิ้นเขียน WhatsApp มาบอกว่าพี่เราไปเดินป่ากันไหม หนูจะไปเก็บผัก แล้วแหม่มมาอยู่ที่นี่นะคะ ยี่สิบ กว่าปีแล้วแหม่มไม่เคยไปเก็บผักป่าเลยนะคะ เพราะว่าแหม่มไม่กล้าทานแล้วแหม่มไม่รู้จักว่าเป็นผักทานได้หรือไม่ได้ ก็เห็นตาม YouTube ตาม Facebook ที่เพื่อนๆโพสต์กัน แต่แหม่มไม่แน่ใจนะคะ และวันนี้แหม่มก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่น้องมิ้นจะพาไปเก็บผักแล้วอยากไปดูไปเห็นว่าน้องมิ้นเก็บผักอะไรทานนะคะ บางอย่างแหม่มก็รู้จักชื่อเขานะคะ แต่บางอย่างแหม่มก็ไม่รู้จักแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเราเก็บผักอะไรได้บ้างนะคะ และหลังจากนั้นแหม่มก็จะไปบ้านน้องมิ้นนะคะ ซึ่งบ้านเราก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ก็จะไปทำอะไรทานกันและวันนี้นะคะแหม่มมีอะไรเซอร์ไพรส์น้องมิ้นด้วยนะคะ อยู่ในซองนี้แล้วนะคะ ตั้งแต่แหม่มเปิดสร้างรายได้ได้เนี่ยแหม่มก็ได้แบ่งปันให้กับน้องมิ้นนะคะ ก็ไม่มากเล็กๆน้อยๆบางทีก็ซื้อผักซื้ออะไรมาแบ่งกัน ซื้อกับข้าวมาแบ่งกันมาทำทานด้วยกันนะคะ เล็กๆน้อยๆแต่ครั้งนี้นะคะแหม่มก็อยากจะเซอร์ไพรส์น้องมิ้นในซองนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าน้องมิ้นจะดีใจหรือเสียใจ เพราะว่ามากไปหรือว่าน้อยขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ในซองนี้ มาจากทุกๆคนค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเข้าป่าไปดูกันว่าเราเก็บอะไรกันได้อะไรกันมาบ้างนะคะทุกคนไปค่ะ
ค่ะทุกคน
พามาเก็บ
เก็บ
ผักชีล้อมนะคะ
ผักล้อม
เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงไหนนะคะนี่ คนนี้เขาเก่งเรื่องเข้าป่านะคะ หาเห็ดหาผัก
ก็จะดู YouTube นี่แหละค่ะ
YouTube เนาะต้องขอบคุณอาอาจารย์ผู้รู้ที่เอามาลง่ใน
อืม ใช
YouTube
ทุกคนที่เขากินเราถึงจะรู้
ทำให้เรารู้ว่า อันนี้เรียกว่าผักชีล้อม
โอ้ยอย่าเหยียบสิลูก
โอ้โหวันนี้ผักสดมากเลยน้องมิ้นเพราะว่าฝนมันลงเนาะ
สวยมาก สวยมากเลยดูสิ
ไหนดูโอ้ดูดู
ยอดเบิ่มเลย
โอ้ย กินแล้วบ่ตายเนอะ
บ่ตายเห็นเขากินแล้ว เขา
นี่นะคะทุกคนที่เรียกว่าภาษาเยอรมันไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ ต้องไม่รู้ไหมภาษาเยอรมัน โอ้น้องเก่งน้องเก็บได้น้องเก็บอย่างนี้ลูกนี่ต้องเก็บอย่างนี้เก็บมาอย่างนี้อันนั้นมันแก่แล้ว ของป้าดูสิ
สุดยอดเลย
นี่นะคะ
อืม
อันนี้ก็ยังไม่เคยทานนะคะ แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญมาด้วยก็เลยไม่กลัว <laughs> ทำประกันไว้แล้วด้วยนะ
ทำประกัน
โอเค ไปเก็บกัน
ประกันอร่อยโดนตำแยกัด
<laughs> ตำแยบอกว่านี่ที่ของฉัน ที่ของฉันนะแก
อย่ามายุ่งนะ
อย่ามายุ่งนะนี่ฉันนะ ฉันเกิดก่อนแกนะตรงนี้นะดูสินี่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 
อืม อืม เยอะมากเลยอ่ะ เยอะจริงๆนะ
เออตรง ตรงนี้ไม่
โอ๊ยไม่ไม่กล้าเก็บ
เนี่ย
ขอถอนตัวนะตำแยนะขอถอนตัว
เนี่ยตำแย อันนี้นะคะเรียกว่าตำแยนะ ภาษาเยอรมัน Brennnessel Brenn ก็คือแบบ เผาไหม้อ่ะ เออ ถ้าโดนมือแล้วมันจะแผดเผาไหม้ ปวดแสบปวดร้อน
แสบมาก
นี่ก็กินได้นะคะ เนี่ยต้นฟันสิงโต ดอกมันเขาก็เอาไปทำพวกยามงยาหม่องได้นะ
อะไรคะน้องมิ้น เขาเรียกผักว่าผักเอ่อ ฟันสิงโต
ฟันสิงโต
เออแต่ด้วยฝรั่ง
หรือเป็นซานเนี่ย
เออหรือเป็นซาน
อืมไหนดูต้นหน่อยอ๋อ เอาเป็นแกงกินสดๆได้ไหม
เออกินดอกมันก็ไปทอดนะอร่อย อืม แต่มันไม่เยอะเนาะ
ต้นอ่อนด้วยเนาะ
ปกติรากมันไง
ต้องเอานี่
แค่นี้ก็พอกินแล้ว
โอ้ นี่ไง นี่ไง ดอกมันเห็นไหมเนี่ย หรือเป็นซานเนี่ย เนี่ย
จะเอา
อันนี้เราไม่เอาวันนี้
โอ
แม่จะเอาไหม้หรือเป็นซาน
แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
สดสวยมาก
สวยเนาะ
เหมือนผักขมเลย
อืมเหมือนผักขมเนาะ
อืม
นี่
นี่นี่นี่ต้องเอาต้นนี้
เออทำไมของไม่มีวะ
นี่ นี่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 
เออเนาะ นี่ไง
นี่
หักได้ไหม
แม่
เออจริงว่ะ
นี่นะคะ ผักบุ้ง
ใช่ไหม
ใบมันเริ่มออก
ว้าเยอะมากเลยอ่ะ
นี่ เอาแต่ยอดมันนี่แม่ นี่
ใช่ไงนี่ไง
มันใช่พี่ก็เหมือนกัน
แต่เห็นมันสวยก็เลยเก็บ
ใช่ อ่ะ
หักไหม
อืม
เออ นี่นี่ เนี่ยเนี่ย
นี่
เออ เออ หักหักเด็ด
อืม อืม
เอาโค่นเลยเหรอลูก
เอาต้นนี้สวย
อวบจังเลยเห็นไหมอวบจังเลยพี่ อวบจังเลยเห็นไหม
อืม
เออเห็นไหม
นี่นี่
เออ โอ้ยยอดอวบนะ
อืม
นี่
นี่เราได้อีกแล้ววันนี้
อืม
เห็นไหมไม่ต้องไปซื้อซูเปอร์มาร์เก็ต
จริงไหมคะบอกสิ
ผักตามฤดูกาลเนาะผักบุ้งป่าของฝรั่ง
ว่าผักบุ้ง อืม
ไปดูกัน น้องมิ้นดูต้นไม้ต้นนี้สิ <laughs> คิดอะไรอยู่
อย่าอย่าอย่าคิดมากอย่าคิดลึก อย่าคิดลึกนะนั่งสบายเลย
นี่
สมัยก่อนนะ
อืม คิดไม่ได้
แม่นั่นเด้อหนูจะไม่เอาใบหนูจะกินก้าน
เอาอีกอย่างก็ได้เรามานึ่งหรือว่าเราต้มคะ
หนูจะต้มหนูจะลวกเอา
อ่าลวกเป็นผัก
แต่ใบหนูไม่กิน
อ๋อมันเหม็นเขียวเหรอ
จะได้ ฮะ
ใบมันเหม็นเขียวเหรอ
ไม่หรอกมันก็อร่อยดีแต่หนูไม่ชอบมันเยอะ
Pardon?
อ่า
เกิน
อ่า
Pardon?
จ้ะ
The Papa too.
อย่า
จริง
ว้าว
เสร็จร้อย
คณิฐาเธอพลาดอีกแล้วคณิฐา
ชวนนางอยู่
นางไม่มาเหรอ
นางบอกว่าวันพุธได้ไหมเพราะวันพุธเอ่อ
อันนี้อะไร โอ้นี่แกง
เอ่อว่าเออแกงให้
อ่อมเหรอ
เอ่อเอาไว้ไม่แกงไก่ธรรมดานี่แหละ
เขียวหวานเหรอ ไว้ให้ป๊าป๊าเหรอ
เออหนูจะแบ่งให้เจมด้วย
โอ้ยเจมอ้วนแล้ว
ให้เจม ให้เจมด้วย
เนี่ยผักอันเนี้ยพี่ชอบมากเลยมันกรอบ
อร่อยดี
ใช่กรอบ
กินเมี่ยงอร่อยนะผัก
มันแล้วมันมีไม่ทุกวันเนาะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ
ใช่
มาดูกันว่า
เอาก้าน
เป็นยังไง
ใบไม่กินหรอกกินก้าน
อืม คือพอของมันมีเยอะแล้วมันไม่ไม่มันเลือกได้เออ
มันเลือกได้ แบ่งใส่แกงด้วย
อืม
ใส่ลงไป ลงไป
ลงไปเดี๋ยวว่าลงท้อง
เออเด็ก
ผักเยอะจริงๆมาด้วยค่ะ
ขนมจีนไม่มีตีนไก่
มา ใครมีตีนเอามาบริจาคหน่อย
ขอตีนไก่นะไม่ใช่ตีนคน
ขอตีนไก่เอาเหรอ โอ้
น่ากินเนาะ
โห
อืม
โอ
รีไซเคิลเอา
้ยโอ้ยลูกชิ้นอะไรคะ
ลูกชิ้นปลา
เสียดายบ่มีตีน ไม่เป็นไร อันนี้ก็แซ่บ โอ้ย หอมมากเลยค่ะ เอา น้ำลายไหลนี่ผักที่เราไปเก็บมานะคะ
ก็จะกิน อ่า
นี่นะคะที่เราเรียกว่าผักชีล้อม น้องมิ้นเขาบอกเขาทานแค่ก้าน จริงๆแล้วเขาก็ทานใบนั่นแหละ แต่เขาชอบก้าน โอเค เรามาชิมกันดู
มันเป็นยังไง มันผักอะไรพี่
คล้ายๆผักขมนะ
มันก็คล้ายเหมือนกัน อืม คล้ายผักขม
เดี๋ยวนะมันคล้ายๆอะไรเนี่ย มันมีออกร้อนๆนิดๆ
มันจัง
แล้วก็เหม็นเขียวหน่อยๆ นึกไม่ออก นึกไม่
อืม นึกว่าเหมือนบอนหรือว่า มันก็คล้ายๆกับยอดบวบนั่นแหละ เวลาลวก
อืม คล้ายๆผักโขมนั่นแหละ แต่มันมีความร้อนแบบนิดนิดนะ แล้วก็มีความเหม็นเขียว
อืม
นำ
กลิ่นออกเนาะ กลิ่นมือ
โอเค เรามาชิมกันขนมจีนน้องมิ้นวันนี้
ก็ไปทำอะไรแบบ มันกับซิบาสเตียน
อ่ะ คำโตๆ อันนี้สำหรับทุกคน เอาไปเลย เอาน้องมิ้นอัพอ่ะ <laughs> นี่ตรงไอ้นี่เลยนะ นะ <laughs> ผักอีตู
โอ้เข้ากันเลยพี่เข้ากันเลย เออเนี่ยเขาอ่อมใส่ก็ได้แต่หนูไม่อ่อมใส่เพราะว่าแฟนหนูไม่กิน
โอเค ข้าวเหนียวก็มี เอาข้าวเหนียวด้วย
เอา ปากก็เจ็บเอาใช่ก็เจ็บ
ปากก็เจ็บเออ กินไปแสบไป
อืม
อืม ชอบดูคลิปใครทำแบบคนนั้น
อร่อย
ที่เราไปเก็บกันนะ
ใช่ นี่ไง
อืม
อยากจะใช้มืออยู่แต่ เจ็บปาก
แบบ
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นจากสาวสกลนคร ข้าวปุ้นจากสาวสกลนคร ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นน้ำยาป่า
หิวข้าวค่ะ
หิวข้าวเดี๋ยวทาน
หิว มาเด้อมาเด้อ
ผักเยอะ
แซ่บหลาย
ๆ นี่ น้ำลายไหลแล้วตากล้องอะ
ตากล้องหิว
ตากล้องน้ำลายไหลเลยเสียบมา มาทานด้วยกัน Dankeschön ว้าว ช่วยช่วยเลยกอง ว้าว
คุณไม่ได้กินเสียใจวันนี้
โอ้ ย น้ำลายไหลมาก <laughs> เห็นไหมคะ ขนมจีนนี่เส้นเขาจะยาวๆเนาะ เราก็ ไม่สับเขาให้เป็นเส้นเล็กๆนะ มันไม่อร่อย
อืม
เราก็จะหมุนอย่างเงี้ย เห็นไหม
อืม
ช้อนแล้วก็ส้อม เคลียร์ขนมจีนขึ้นมา แล้วก็กดไปที่ส้อมอย่างนี้ อ่า แล้วก็หมุน อย่างนี้นะ อยากเอาคำโตแค่ไหนก็หมุนไป
ใช่
หมุนไป ทานสปาเกตตี้ก็อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวทำใหม่ คลุกน้ำใหม่ เอาใหม่
พักก่อน
เอาไปเลย โอเค อย่างนี้นะ เห็นไหม เขี่ยขนมจีนขึ้นมา แล้วก็เอาช้อนกดไว้ที่ส้อม แล้วก็ หมุนส้อมอย่างเดียว หมุนเข้าไป เห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็เราก็หงายช้อนขึ้นมา แล้วก็ลากส้อมออก เราก็จะได้ขนมจีนคำโตๆ จากนั้นเราก็ ตักน้ำเขา เห็นไหม แล้วเราก็ อืม
แซ่บเลยใช่ไหม
แล้วเราก็ทานผักกรอบๆนะคะ หัว celery ไม่ใช่สิก้าน celery นะ
ของเมืองนอกใหญ่สะใจ ว่า
ชอบมากเลยก้านเนี้ย
เนาะ
เชฟอีเหลน้องเบน เอาอีกช้อนหนึ่งนะ เห็นไหม อย่างนี้ อ่า อย่างนี้ ไม่ อย่างนี้ ช้อนนี้ขอโตๆเลยนะ เห็นไหมคะ ม้วนเขาเข้ามา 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 เวลาเราไปทานสปาเกตตี้นะคะ ก็ทำอย่างนี้นะคะ อย่าไปสับเส้นสปาเกตตี้ให้มันเละๆนะ เวลาแฟนฝรั่งมาจีบอะ
เนาะ
ฝรั่งมาจีบฝรั่งพาไปทานสปาเกตตี้อะเออ
ใช่ เราก็ทำแบบนี้แหละเนี่ย
ต้องทานอย่างนี้ โอเค
ม้วนม้วนเนาะ
จากนั้นเราก็ตักซอสขึ้นมา อ้าปาก แล้วก็เอาผักที่น้องมิ้นไปเก็บมา
อืมอร่อย ถูกไปคุณ
นี่ผักที่เราไปเก็บมาจากป่านะคะ
มาเจ้มานี่มา ยักษ์เธอไม่เห็นแต่ว่า
นี่นะคะ อีกรอบนึง อีกรอบนึงค่ะ ทุกคน นักเรียน <laughs> อีกรอบนึงนะคะ เวลาแฟน ฝรั่งพาไปทานขนมจีนหรือสปาเกตตี้อย่างนี้นะจ๊ะ นี่ วันนี้มันใหญ่ไป นี่นะจ๊ะ เห็นไหมคะ ไม่ ไม่เกะกะ ไม่เละเทะเนาะ แล้วก็กดส้อมลากออก จากนั้นเราก็ได้แล้วหนึ่ง หนึ่งช้อน แล้วก็ เราก็ช้อนน้ำเขาขึ้นมา เราก็ได้ละ โอเค อีกช้อนหนึ่งนะคะ อย่างนี้ เขี่ยขึ้นมา แล้วก็หมุน หมุนนะคะ เห็นไหม เส้นเขาก็จะมากองอยู่ในช้อนของเรา แล้วก็ลากส้อมออก เราก็ได้แล้วหนึ่งช้อน ตักซอสขึ้นมา ตักซอสขึ้นมา แล้วก็อ้ำๆเลย อืม ทานผักด้วย แล้วก็
เยอะ
ผักอีตู
อืม
อืม ที่สำคัญ วันนี้เราจะให้ดู ผักที่เราไปเก็บมานะคะ
อืม
นี่ค่ะ ใบก็ทานได้นะคะ แต่ น้องมิ้นบอกว่าชอบทานก้านค่ะ
อืม
อืม ก้านเซลเลอรี่นะคะ แซ่บอีหลี โอเค ถ้าเราไปทานอาหารที่ร้านอาหารฝรั่งนะคะ ถ้าเราวางช้อน แบบนี้นะ อ่า แบบนี้ หมายถึงว่าเรายังทานไม่อิ่มนะคะ เขาก็จะไม่มาเก็บจานของเราไป ถ้าเราทานอิ่มแล้ว เราไม่เอา เอ่อ เราไม่ ถ้าเราทานอิ่มแล้วไม่สั่งต่อแล้วนะคะ ให้เราวางช้อน แบบ ยี่สิบ นาที แบบ ยี่สิบ นาทีคือยังไงก็คือตรงเนี้ยเที่ยงใช่ไหมคะ ตรงนี้หกโมง ตรงนี้บ่ายสาม ตรงนี้เก้าโมงเนาะ อ่า ห้านาที สิบนาที สิบห้านาที ยี่สิบ นาที ให้รวบช้อนวางแบบนี้นะคะ เหมือนเข็มนาฬิกาอยู่ที่ ยี่สิบ นาที แบบนี้หมายถึงว่าเราทานอิ่มแล้ว เราทานเสร็จแล้ว พนักงานก็จะมาเก็บจานเราไปทันที ถึงแม้ว่าเรายังไม่อิ่ม เรายังไม่เสร็จ แต่ถ้าเราเผลอวางช้อนแบบนี้ปุ๊บ พนักงานก็จะมาเก็บจานเราไปปั๊บนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้ายังไม่อิ่ม อย่าเพิ่งวางช้อนแบบนี้ โอเค <laughs> Alles klar อย่าวางแบบนี้ ถ้าเราวางช้อนแบบนี้ หมายถึงว่าเรายังรออาหารอยู่ พนักงานก็จะมาถามเราว่ารับอะไรเพิ่มไหม อ่า โอเค เนี่ย อย่าวางแบบนี้ ถ้าวางแบบนี้ก็เขาจะไม่มาเก็บจานเรา เขาก็จะไม่มาเก็บเงินเรา เขาจะรอว่าเราจะสั่งออเดอร์ เขาจะรอว่าเราจะสั่งเมนูอะไรเพิ่ม เนาะ ถ้าอิ่มแล้วก็ แบบนี้ แล้วก็ไม่แบบนี้ด้วย แบบนี้ไม่มีความหมาย แบบนี้ก็ไม่มีความหมาย แบบนี้ โอเค มา ยังไม่อิ่มนะ ทานต่อ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราทานกันต่อนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนี้แล้วก็ทุกๆคลิปนะคะ ถ้าชอบช่องแหม่มกะปิชอบคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ ใช้มือเดียว สวัสดีค่ะ โอ้ ลืม เรามีอะไรเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแล้วต้นคลิป เดี๋ยวเรามาก่อนที่จะปิดคลิปเดี๋ยวให้ดู ให้น้องมิ้น เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์น้องมิ้นเปิดซิเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไร
เดือนนี้นะคะแหม่มทำช่องเอ่อแหม่มกะปิครบหนึ่งปีแล้วนะคะแหม่มมีอะไรเซอร์ไพรส์น้องมิ้นนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ support มาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ดูซิหน้าตาเป็นยังไง
ป๊า ตายแล้ว
เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
ป๊าทำไมเยอะขนาดนี้
ชอบไหม
ดูสิ
ชอบไหม
ป๊าทำไมเยอะจังเลย
พี่อยากจะขอบคุณน้องมิ้นที่เป็นกำลังใจให้พี่ตั้งแต่
โอ้
sub แรกจนถึง
ยเนาะ
หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่า sub นะคะ
ดูสิ
พี่อยากจะเลิกทำหลายครั้งแล้วน้องมิ้นบอกว่าอย่าเลิกพี่หนูดูอย่าเลิกพี่หนูดูหนูหนูเป็นกำลังใจให้พี่พี่ทำเถอะหนูฟังแล้วก็วันนี้
ซองนี้ อ่า
วันนี้ยังไม่ครบหนึ่งปีนะแต่เดือนนี้ครบแล้วแล้ววันที่ยี่สิบสองครบหนึ่งปีก็เลยอยากจะเซอร์ไพรส์ ถูกใจไหม
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
ค่ะขอบคุณเอฟซีทุกคนที่สนับสนุนและดูมาตลอดค่ะ
ที่สนับสนุนช่อง คนนี้เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็คอยดันคือตอนแรกๆอะเนาะตอนที่ยังไม่ได้ชื่อแหม่มกะปิเนาะก็จะเลิกทำแล้วแล้วทีนี้บังเอิญเจอน้องมิ้นที่หน้าโรงรถจำได้ไหมแล้วก็น้องมิ้นทำพี่ทำแล้วน้องมิ้นก็ตามจริงๆนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคลิปจนถึงวันนี้ก็เลยอยากจะแบ่งปัน
อืม อืม จำได้ก็จะเอาไปซื้อของ อืม
ในสองนี้ให้น้องมิ้น
อืม
โอเค
ไม่ดีใจ <laughs> แต่เยอะเกิน
ดีใจใช่ไหม เยอะเกินเหรอ
เยอะเกิน
แบ่งกันเราแบ่งกันก็ไม่ได้ให้ทุกเดือนเนาะแต่ก็อยากจะให้ให้แบบนี้แหละดีแล้วหลายๆเดือนให้สักครั้งหนึ่งจะได้เป็นก้อนโอเค
อืม เออ โอ้
โอเคและนี่ก็เซอร์ไพรส์ที่อยากจะเอามาฝากน้องมิ้นแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนะคะขอบคุณที่สนับสนุนช่องแหม่มกะปินะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบา
ตกใจเลย ดีใจ อืม ค่ะ บ๊ายบาย
ย เอาตื่นเต้นอีกรอบ
ตื่นเต้นมากเลย ตั้งเยอะเนี่ย ดูสิสำหรับคนอื่นมันนิดเดียวนะคะแต่สำหรับ หนูนะคะเยอะมาก สำหรับเงินก้อนนี้ <laughs> ไม่เลยลูกกินไหมไหม
เซอร์ไพรส์ลืมไก่ลูกไหมเลย
ดีใจหลาย ตกลงแล้วกระเป๋านี้จะให้ไหมคะ
ไม่ได้กระเป๋านั้นขอคืน เอากระเป๋าคืนมาเอาของข้างในไปเอากระเป๋าคืนมา